สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เจอกับลุงอีกแล้วนะครับ และที่ผ่านมาก็จะมีรถพวกนี้มากมายใช่ไหมฮะที่เป็นรถก่อสร้างที่ได้รีวิวไปบ้างบางส่วนนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามีแต่รถแต่เอ๊ะคนงานที่จะเป็นคนงานที่มาทำก่อสร้างตรงนี้เราไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยลุงก็เลยไปหาดูว่าเออมีของเล่นอะไรที่เป็นคนบ้างที่เป็นแบบคนใส่ชุดทำงานก่อสร้างด้านนี้ ก็เลยไปเจอใน eBay นะฮะ นี่เลย เลโก้ สั่งมา ยี่สิบ ชิ้น ก็ ตกประมาณชิ้นละหกบาทนะฮะ เลโก้คนงาน แต่ว่าเขาจะคละมา เป็นคนงานบ้างเป็นคนที่แบบไม่ใช่คนงานบ้างเป็นนักดับเพลิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเห็นหลายๆแบบ ในซองแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาต่อลองดูกันสักตัวนะฮะ แล้วก็เอามาเรียงดูกับรถอ่าเรามีคนแล้วตอนนี้จะมีคนงานที่ก่อสร้างเข้ามาแล้ว ต้องหาหมวกลักษณะงานก่อสร้างนะ หมวกแบบนี้ก็จะเป็นโจรสลัดใช่ไหมฮะ นี่หมวก หมวกทรงนี้ เดี๋ยวหาหมวกก่อสร้างก่อน แบบไหน อ่าเจอละ ทรงหมวกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะหมวกก่อสร้างที่เด็กๆเคยเห็น ตัดเลยแล้วกันนะ เป็นเลโก้จีนนะครับซื้อจากเมืองจีนนั่นแหละ หัวกลิ้งได้อย่างดีเลย นี่ ใส่หมวกเข้าไปเห็นไหม เริ่มเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไงเนาะรูปร่าง อ่าแล้วก็อันนี้โครงร่างกาย โครงร่างกายต้องประกอบด้วยขาใช่ไหม ขาก็ใส่แบบไหน น้องๆหนูๆคนไหนมีเลโก้นี้และซื้อได้ที่ไหนบอกลุงหน่อยนะในเมืองไทยลุงก็อยากรู้ว่าเขาขายกันที่ไหนบ้าง แต่ ขาน่าจะอย่างนี้เนาะ และต่อไปในส่วนของแขน แขนนี่ต้องใส่ให้ถูกด้านด้วยเนาะ นี่ นี่ไง ใส่เข้าไปปึ้ง นี่ แต่ถอดออกไม่ได้แล้วเนาะ ถ้าใส่เข้าไปใช่ไหมฮะ มันจะแน่นละ เป็นการล็อกไปเลย แบบเป็นคลิปล็อกไปเลย อึ๊บ แต่ตรงช่วงตัวถอดได้นะครับ ไม่ได้ล็อก นี่เราได้ละ คนงานก่อสร้างของเรา เป็นวิศวกรนี่เองนะฮะ คนนี้เป็นคนคุมงานนะฮะ วิศวกร แต่เราไม่มีอะไรให้เขาหยิบจับได้เลย อุปกรณ์อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดมีของเล่นที่เป็นอุปกรณ์อีกต่างหาก เราก็อาจจะมีได้ อ่า นี่นะฮะ ทำแขนให้เหมือนมือนิดนึง โอเค มาดูอีกสักตัว สักตัวก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนเดิม มีแล้ว เอา ตัวนี้ละกันว่าเป็นอย่างไรนะ เรามาลองแกะกัน อันนี้หมวกจะเป็นหมวกปีกกว้างนะครับ แต่เวลาเด็กๆเล่นนี่ต้องห้ามเด็กเล็กจับนะฮะ หันมาอีกทีอาจจะอยู่ในปากแล้วก็ได้ ถ้าเด็กโตเล่น ถ้าเป็นพี่เล่นก็ต้องเล่นห่างๆน้องหน่อยนะ และเวลาเล่นเราต้องเทระวังนิดนึงนะครับ ถ้าของพวกนี้หลุดไปก็จะหายได้เช่นกันนะฮะ ขาด้านนี้ ระวังตกหล่นจากโต๊ะ นี่ ได้ขาละ ต่อไปส่วนของแขนเหมือนเดิม นี่ครับหน้าตาเขา ยังที่ยังไม่ใส่หมวกนะฮะ โอเค ด้านต่อไป เอาลุงมันจะต่อแขนผิดด้าน เออ ดึงได้อยู่ นี่นะฮะ หน้าตาเขาที่ยังไม่ใส่หมวก แล้วเรามาใส่หมวกให้เขาเลย อืม นี่ โอเค เดี๋ยวตัวอื่นจะมาต่อให้ดูอีกทีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ